I remember รักกันแค่วันเดย์ ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตรใช่คุณเดาถูกเป๊ะเลยผมทำงานเป็นวิศวกรไอทีแต่บริษัทที่ผมทำอยู่เนี่ยขายประแจกับเครื่องมือช่างครับค้นหาเพิ่มเติม สารพัดช่างผมทำงานที่นี่เข้าปีที่สามแล้วครับ เพราะธุรกิจหลักของบริษัทเน่ะไม่ตรงกับสาขาที่ผมเรียนมา นอกจากงานที่เกี่ยวกับคอมแล้วผมจะต้องรับผิดชอบงานสำคัญอีกหลายอย่างเลยตัวอย่างเช่น
นาย
โอ้ นำส่งพัสดุ นำส่งพัสดุ แล้วก็
นี่พวกช่วยยกหน่อยดิ
แบกของชิ้นใหญ่ไปส่งเพราะผมเป็นคนขยันไงพวกเพื่อนร่วมงานเลยไว้ใจให้ผมทำงานแทนพวกเขา
นี่พวกมีของฉันไหม
เดี๋ยวนะอยู่นี่มาสามปีแล้วไม่มีเพื่อนแม้แต่คนเดียวที่จำชื่อผมได้เกิดความผิดพลาด
เออ ฉันใช้เสร็จแล้ว
ว่าไงพวก
หนุ่มไอที
พ่อหนุ่ม
เออ
เขาชื่ออะไรอ่ะ
อยู่บริษัทเราใช่ป่ะ
แน่นอนครับมันก็มีข้อยกเว้นน่ะ เพราะว่าในวันเกิดผม ก็ยังพอมีคนจำได้ ถึงคุณลูกค้าวันนี้วันเกิดคุณขอบคุณที่ใช้บริการเงินค่าโทรคุณเหลือศูนย์บาทมันจะมาบอกทำไมในวันเกิดและในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีคำเรียกเป็นพิเศษเฉพาะคนอย่างพวกผมด้วยนะครับ เขาเรียกว่ามนุษย์ช่าง การทำตัวเป็นมนุษย์ช่างเนี่ย คุณจะมีตัวตนยามที่มีปัญหาและมีคนต้องการให้แก้ปัญหาและคุณจะหายไปในยามไร้ปัญหาเหมือนฟ้ากำหนดมาไม่มีใครจดจำ นี่อาจจะเป็นชะตากรรมของมนุษย์ช่างทุกคน
คุณคะ มาช่วยฉันหน่อยได้ไหม
โอ้ โอ้ โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำจิ้มหกแล้ว
เฮ้ย คนใช้เครื่องนี้ก่อนคุณทำระบบพังอ่ะ อืม reset เครื่องใหม่ก็หายแล้ว อืมเออ ใส่ password ฮะ เกิดความผิดพลาด ในเน็ตบอกว่าเมื่อเจอสาวสวยต้องทำตัว cool ๆถ้าทำตัวเงอะงะหญิงจะรู้ว่าเราอ่อนหัด cool ๆแล้ว cool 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 ไว้
อืม <laughs> ที่จอดรถตึกเรานี่หายากนะคะ
ผมมารถใต้ดิน นะครับ
อ๋อ
อืม
ขอโทษนะ มาทำงานวันแรกฉันก็ทำคอมพัง ฉันใช้คอมไม่เก่งเท่าไหร่
อืม
เห็นคนเก่งอย่างคุณแล้วอิจฉาเลย
ที่จริงแล้วคอมก็เหมือนสมองคนเราสิ่งที่ถูกเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์ก็เหมือนมันสมองข้อมูลที่หายไปก็เหมือนการที่คุณลืมเรื่องบางอย่างคุณอาจลืมวิธีที่จะเรียกข้อมูลกลับมาแต่มันสมองก็ยังคงอยู่เมื่อมีอะไรมาย้ำเตือนก็อาจทำให้คุณนึกขึ้นได้ตราบที่แต่ มีสมองอยู่คุณน่าจะเข้าใจแบบผมได้
อืมเออ
เมื่อเธอเข้ามาอยู่ใกล้ผมขนาดนี้ผมว่าผมไม่ขู่แล้วมันเครียดแทน
เอ๊ะ
คือคือว่าใช้ได้แล้ว
เออ
ใบสมัคร โอ้หอมมากเลย
โชคดีข้อมูลยังอยู่ครบ
โอ้ยหอมจริงๆ
เออ ฉันต้องไปประชุมแล้ว
เหมือนถูกสต็อป กลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึง
อ๋อ เรื่องสมองที่คุณพูดถึงน่ะมันน่าสนใจจริงๆนะ คราวหน้าคงได้คุยกันอีกขอบคุณ Fei Li
เออเออเอ๊ะคุณรู้จักชื่อผมได้ยังไงกันน่ะ
อ๋อฉันเห็นจากบัตรของคุณเนี่ย
ฮะ
Fei Li
โอ้
ชื่อคุณเพราะดีนะฉันว่าสะดุดหูดีออก
สะดุดเลยเหรอ
ฉันชื่อเจ้าซีมาน ยินดีที่รู้จัก
เธอคนนี้ ทำให้มนุษย์ช่างอย่างผมได้มีชื่อกับเขาสักที ทำงานวันแรก เธอปรับตัวเข้ากับองค์กรเราอย่างรวดเร็วเธอทำงานหนักและทุ่มเทกว่าทุกคนทำงานมาสิบห้าวันเธอมาทำงานแต่เช้าตรู่ทุกวัน
อรุณสวัสดิ์
โอ้โหเธอหาที่จอดรถได้ทุกวันเลยเหรอเนี่ย
ฉันคงโชคดีละมั้ง
โอ้ย ทุกวันก่อนจะเริ่มทำงาน เธอต้องรดน้ำในมือถือของเธอก่อนเสมอ ทำงานมาเจ็ดสิบแปดวันเธอไม่ชอบดื่มกาแฟที่หวานเกินเธอจึงใส่น้ำตาลครึ่งซองเสมอ หนึ่งร้อยสามสิบสี่วันเธอชอบสะสมซีดีเพลงเก่าเธอชอบฟังเพลงเก่าจากยุคก่อนเธอจะเกิดซะด้วยซ้ำ
ฉันอยากได้ซีดีชุดนี้จัง
ฮะ หาฟังจากในเน็ตก็ได้นี่นะ
อืมแต่มันรู้สึกดีกว่าถ้ามือได้สัมผัสของที่เราชอบ
และเธออยากไปดูแสงเหนือ ด้วยสายตาตัวเองสักครั้ง โดยมีคนที่เธอรักอยู่เคียงข้าง ไม่ใช่เราเธอมีรอยยิ้มให้ทุกคนทุกคนเลยชอบเธอ
น่ารักจังเลย
รอด้วยครับสองร้อยสิบหกวัน
อืม
รวมทั้งผมด้วย ถึงแม้สองร้อยห้าสิบห้าวันผมอาจจะไม่ใช่คนแบบที่เธอจะคบเป็นเพื่อนก็ตาม และผมคิดว่าคงถึงเวลาที่ผมจะทำตัวกลืนหายไปกับอากาศเหมือนเดิมแล้ว ตราบใดที่เธอมีความสุข ผมก็ควรจะสุขไปกับเธอจริงไหมครับ
คอมหัวหน้าโต้พังอีกแล้วจัดการให้หน่อยดิ
สองร้อยแปดสิบเก้าวัน จนกระทั่งวันนั้น ผมได้พบว่าเฮ้ยเธอไม่ได้มีความสุขอย่างที่ผมคิดเลยสามร้อยเก้าสิบห้าวันเธอแอบปาดน้ำตาอยู่เงียบๆเวลาที่เธออยู่คนเดียว
นี่ทำอะไรอยู่ อะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไร คอนแทคเลนส์ทำฉันเคืองตา
อ๋อเธอจะเอากระเป๋าไปแฟรงก์เฟิร์ตกี่ใบเนี่ย
ถือขึ้นเครื่องใบเดียวเอง
แล้วใส่ของหมดเหรอฉันกระเป๋าลากสองใบยังแทบปริเลย
น้ำตาครึ่งซอง เท่สุดๆ